Life could be dream, life could be dream.
เรื่องย่อเรื่องเศร้าของคนโสด ในงานแต่งงาน เจแต่งหน้าเสร็จแล้วกำลังเดินดูบรรยากาศของงานราวกับความฝัน แต่ที่แท้เธอเป็นเพียงเพื่อนเจ้าสาวของแป้น สาวร่างอวบเพื่อนสนิทที่สุดของเธอตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม ซึ่งเป็นเพื่อนคนสุดท้ายในกลุ่มยกเว้นเธอที่ได้แต่งงาน ทุกคนต่างแซวเจ ซึ่งเจก็ทำได้เพียงยิ้มยิ้ม คู่แข่งในกลุ่มคนสำคัญของเจอย่างบีก็แต่งงานแล้วและกำลังตั้งท้อง เป็นที่ดูแลทนุถนอมของสามี ก็มาพูดแกล้งๆให้กำลังใจว่าตามมาเร็วๆนะ ยิ่งทำให้เจไม่พอใจหนักขึ้นกับมหกรรมคนอวดผัวของเพื่อนๆ และในการโยนดอกไม้ของเจ้าสาวให้แขกในงานนั่นเอง เจที่ไปแอบดื่มย้อมใจมาจนได้ที่ร้องคาราโอเกะเสียงเพี้ยนมาจนฉ่ำปอด ก็ทุ่มสุดตัวเพื่อจะช่วงชิงดอกไม้งานแต่งมาให้ได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เมื่อได้ดอกไม้มาสมใจ พร้อมกับแผลถลอกปอกเปิก เจก็กลับเอาช่อดอกไม้มาสะสมกับช่อดอกไม้งานแต่งนับสิบที่เธอได้มา จีนน้องสาวที่เรียนไม่เก่งของเธอ แถมมีคุณสมบัติด้อยกว่าเธอตั้งเยอะ แต่ก็มีแฟนต้องคอยมาทำแผลให้ เจเป็นหมอสาวที่ทั้งเก่งทั้งเนียบ วางแผนชีวิตทุกอย่าง ไม่ว่าจะทำอะไร เธอต้องคำนวณอย่างละเอียด และวางแผนของเธอก็มักจะ work ไปซะทุกอย่าง แต่มีอย่างเดียวที่เธอรู้สึกว่าขาดหายไป คือเธออยากจะแต่งงานมาก ท่ามกลางสถิติว่าคนไทยแต่งงานกันน้อยลง และมีลูกน้อยลงไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งทำให้เจเครียดขึ้นไปอีก เพราะกลัวว่าตัวเองจะขึ้นคาน แต่เจ้ากรรมทำไมทุกคนที่รายล้อมเธอ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสาว จีน น้องสาวที่มีแฟนรอแต่ง แต่ยังแต่งงานกันไม่ได้ เพราะจีนเกรงใจเจ ตามธรรมเนียมคนต่างจังหวัดที่คิดว่าพี่ควรแต่งงานก่อนน้อง รวมทั้งโกโก้ เอิร์กอาร์ก บุรุษพยาบาล ผิวสีที่ตอนนี้กำลังคบกับแฟนฝรั่ง และมีแผนจะย้ายไปอยู่กับสามีที่เยอรมันอีก ทำไมต้องมีเจคนเดียวด้วยในโลกนี้ที่ยังโสดแบบนี้ ภารกิจของเจต้องเร่งหาแฟนเพื่อแต่งงานอย่างรวดเร็ว เพราะจริงตัวเองที่ทำท่ารังเกียจว่าที่น้องเขยว่าจนบ้าง ไม่เหมาะสมกับน้องสาวบ้าง ทั้งๆที่ความจริงไม่ได้รังเกียจจริง แต่กลับเริ่มสงสารน้องสาว เจเริ่มใช้กระบวนการวิจัยเพื่อค้นหาสาเหตุ วิธีการแก้ไขและความเป็นไปได้ เจเริ่มเก็บข้อมูลผู้หญิงที่ได้แต่งงาน หรือมีคู่ที่รายรอบว่าแต่ละคนไปคบกับแฟนของตนได้ยังไง บางคนก็ไปเจอในผับ บางคนก็เจอในที่ทำงาน บางคนเจอกันตั้งแต่สมัยเรียน หรือบางคนเจอกันผ่านแอปหาคู่ และบางคนเจอกันผ่านสื่อจริงๆ เจสนใจการใช้บริการแม่สื่อ แต่ว่าเจไม่ใช่สาวจีน เลยไม่มีใครจัดให้ แล้วสวรรค์ก็โปรดเมื่อเธอได้ค้นคำว่าอยากมีคู่ในอากูเพียงเท่านั้น เฟซบุ๊กก็ใส่ เอ ดี เกี่ยวกับบริษัทจัดหาคู่มาให้เธอรัวๆๆ หลังจากการต่อสู้กับความกล้าในที่สุดเธอก็ชนะใจตัวเอง เจตัดสินใจใช้บริการของบริษัทจัดหาคู่ โดยโอกาสที่เธอจะเลือกคนไปเดทในหนึ่งคอร์สมีได้หกครั้ง และเธอก็ไม่ต้องการจะเสียเงินเพิ่มซื้อคอร์สที่สองอีกหลายหมื่นบาท ภารกิจของเจจึงต้องหาคนรักให้ได้ในหกเดทนี้ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของเจก็คือในระหว่างที่เธอทำหน้าที่คุณหมอทำคลอดให้กับว่าที่คุณแม่คนแล้วคนเล่า มีคุณแม่บางคนมาขอบคุณที่เจช่วยลูกเธอไว้ได้ แม้จะคลอดก่อนกำหนด บางคนเอาลูกที่โตแล้วมาให้เจอุ้ม เจยิ่งรู้สึกอยากมีสามี อยากมีลูกให้เร็วที่สุด เวลาเจเครียด เจชอบร้องคาราโอเกะ เสียงลั่น เมามายและกินไอติมเป็นถังๆ จนวันหนึ่งเธอได้เห็นอั๋นว่าที่น้องเขยของเธอไปพักผ่อนหย่อนใจกับพวกเพื่อนๆ เธอก็ตรงไปต่อว่ากลางร้านเหล้าแล้วบอกว่าผู้ชายอย่างแกที่เอาแต่เที่ยวนี่นี่นะหรือจะมาดูแลน้องฉันได้ จนเกือบมีเรื่องกับคนในร้าน จนอั๋นจับตัวไปส่งบ้าน เจสลบไปด้วยความตื่นมาได้ยินเสียงทะเลาะกันของจีนกับอั๋น เจยิ้มพอใจที่คิดว่าตัวเองแยกอั๋นออกไปจากน้องสาวได้สำเร็จ เจเลยไปปลอบใจน้องว่าดีแล้ว อั๋นมันไม่เหมาะกับจีนหรอก แต่กลายเป็นจีนที่ลุกขึ้นมาต่อว่าเจที่ทำให้อั๋นมีปัญหากับตน และประกาศตัดขาดพี่น้องต่างคนต่างอยู่ เจช็อก ยิ่งอยู่บ้านคนเดียวเพราะน้องสาวขนข้าวขนของออกไปอยู่ที่อื่น เจยิ่งรู้สึกว้าเหว่เลยตอบตกลงการไปเดทครั้งแรกกับทรงยศเจ้าของธุรกิจวัยหนุ่มใหญ่ที่ชีวิตสมบูรณ์แบบและต้องการพาเธอไปทัวร์แสวงบุญรอบโลกหลังแต่งงาน ด้วยความที่ทรงยศอยู่ตัวไม่ต้องทำงานหนัก เลยอยากให้เจลาออกจากการเป็นหมอมาทำงานเล็กๆน้อยๆในบริษัทและอยู่เป็นเพื่อนเขาเท่านั้น จริงๆก็ฟังดูโอเค ถ้าเธอไม่ไปรู้ความจริงว่าทรงยศแต่งงานมาแล้วสี่ครั้ง แต่ละครั้งเขาก็เลิกและมีลูกด้วย ซึ่งสาเหตุที่ภรรยาแต่ละคนของทรงยศทนไม่ไหว เพราะทุกคนทนฤทธิ์ของแม่ของทรงยศที่ห่วงลูกชายและห่วงสมบัติสุดๆ เจเลยคิดว่า ทรงยศน่าจะยังไม่ใช่คนที่เธอตามหา เจใช้สิทธิ์เดทกับผู้ชายอีกสี่คน แต่ก็ไม่มีใครใช่สำหรับเธอเลย จนกระทั่งคนสุดท้ายคือคเชน หนุ่มหล่อเจ้าของธุรกิจอสังหา และเป็นวิทยากรเรื่องการลงทุนมอนนี่ที่ต้องเดินสายไปจัดอีเวนต์เรื่องการบริหารจัดการการเงินตามที่ต่างๆ เจรู้สึกพอใจกับอาชีพการงาน ฐานะการศึกษาของคเชนมาก และคเชนเองก็เช่นกัน เพราะคเชนคิดว่าการแต่งงานมีลูกเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง และคนที่มาเป็นเมียก็ต้องเหมาะสม หลังคุยกันได้ สี่ถึงห้า ชั่วโมง คเชนก็เอ่ยปากว่าเราจะแต่งงานกันเมื่อไรดี เจทั้งตกใจและดีใจ แต่บอกว่าเราน่าจะรู้จักครอบครัวของกันและกันก่อนไหม คเชนเลยนัดพาเจไปพบครอบครัวของเขาที่ต่างจังหวัด ปรากฏว่าคเชนอยู่กับแม่ที่ป่วย แต่มีคนคอยดูแลเยอะ เพราะคเชนหาเงินเก่ง แม่ของคเชนก็ดูรักใคร่เจมาก เมื่อเจกลับไปแล้ว แม่ของคเชนก็เอ่ยปากว่าอยากไปสู่ขอเจเลย และพูดขอบใจที่คเชนยอมแต่งงานสักที ก่อนที่แม่จะจากไป คเชนเข้าไปกอด บอกว่าแม่ต้องอยู่อีกนาน ได้เห็นหน้าหลานแน่นอน ฤกษ์งานแต่งงานออกมาเร็วสุดๆ เจไปบอกข่าวจีนเรื่องแต่งงาน แต่จีนดูไม่ค่อยสนใจ บอกว่าช่วงนี้ยุ่งมาก ถ้าว่างก็จะไปร่วมงาน เจรู้สึกว่าคเชนพยายามจู่โจมมากเรื่องความสัมพันธ์ ในวันแต่งงาน เจพยายามมองหาจีน แต่จีนก็ไม่มา เจไปคอนโดที่จีนเช่า เอาดอกไม้งานแต่งมาให้จีน เจมาบอกว่าถ้าจีนจะแต่งงานก็แต่งได้แล้ว เพราะเจแต่งงานแล้ว แต่จีนเอาดอกไม้โยนใส่เจ บอกว่าไม่จำเป็นแล้ว อันเขาไม่รอจีนแล้ว สะใจหรือยังล่ะ คเชนวางแผนธุรกิจให้เจเสร็จสรรพว่าอีกหกเดือนจะเริ่มจับงานด้านการขายยา แล้วให้เจไปเปิดคลินิกที่ต่างจังหวัดบ้านแม่ของเขา เจไม่ตกลง เพราะตนรักงานที่เก่า คเชนเริ่มไม่พอใจด้วยความที่ทั้งสองคนเรียนรู้กันและกันน้อยมาก ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเจกับคเชนมีปัญหาหนักขึ้นเรื่อยๆ คเชนเริ่มหายไปนานๆ ไม่โทรไม่ติดต่อกลับ แล้วก็เริ่มบล็อกไลน์ บล็อกเฟซบุ๊กของเจ เพราะทนเจตามจิกไม่ไหว เจโมโหมาก อาศัยไปตามหาเจที่ต่างจังหวัด แล้วก็เห็นว่าคเชนยังใช้ชีวิตแบบหนุ่มโสด เจกับคเชนทะเลาะกันรุนแรง แต่ในจังหวะนั้นแม่ของคเชนก็อาการทรุดหนัก คเชนเลยพาเจไปพบแม่ เจจัดเลี้ยงปาร์ตี้เล็กๆ ต้อนรับคเชนกลับมาบ้าน แต่จริงๆแล้ว คเชนตั้งใจกลับมาเอาเอกสาร แล้วก็มาคุยธุรกิจ เจพยายามทำทุกอย่างให้คเชนพอใจ แต่คเชนกลับบอกว่ามากไป เราก็แต่งงานกันแล้ว คุณได้ใบทะเบียนสมรสแล้ว ทุกอย่างมันสมบูรณ์หมดแล้ว คุณต้องการอะไรอีก เจเลยโพล่งออกไปว่า ความรักไง ถามจริงๆ ที่คเชนเลือกตนมาเป็นเมีย นอกจากความเหมาะสมแล้ว คเชนเคยรักตนบ้างไหม คเชนไม่ตอบ แต่หายออกไปจากบ้านเลย เจบอกให้คเชนปลดบล็อกไลน์ของตน เพราะเผื่อมีเรื่องต้องคุยกัน เจได้เรียนรู้ชีวิตคู่ที่คิดแต่เรื่องความเหมาะสมอย่างเดียว โดยปราศจากความรัก อาจทำให้เราทุกข์มากกว่าการใช้ชีวิตโสดอีก แต่ปัญหาคือ เจจะหาทางออกให้กับชีวิตครอบครัวของตนเองอย่างไร ติดตามชมซีรีส์รักที่สร้างจากเรื่องจริง Club Friday The Series สิบสอง ตอน เรื่องเศร้าของคนโสด ได้ทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่องวัน กด สามสิบเอ็ด ฝากกดไลค์ กดแชร์ ช่องครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Life could be dream, life could be dream.